ជំរាបសួរ បាទ ថ្ងៃហ្នឹងយើងមករៀនភាសាខ្មែរកម្ពុជា ភាសាថៃ ភាសាសៀម ភាសាឡាវ លាវ បាទ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนภาษาเขมรกัมพูชา ภาษาไทย ภาษาสยาม ภาษาลาวนะครับ สำบายดี มื้อนี้เฮามาเฮียนภาษาเขมรกัมพูเจีย ภาษาไทย ภาษาสยาม ภาษาลาว រៀនភាសាខ្មែរ ថៃ សៀម ឡាវ លាវ เรียนภาษาเขมร ไทย สยาม ลาว ຮຽນພາສາຂະເໝນ ໄທ ສະຫຍາມ ລາວ នំจักจั่น หรือ នំจักจั่น ขนมชั้น ข้าวปาด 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 ភាសាថៃហៅថា ขนมชั้น ភាសាឡាវហៅថា ข้าวปาด ឬ ข้าวปาด ภาษาลาวเอิ้นว่าข้าวปาด ภาษาเขมรเอิ้นว่าขนมจักจั่น ภาษาไทยเอิ้นว่าขนมชั้น សត្វរើយ ស្មើនឹងจักจั่น แมงอี ភាសាឡាវ ភាសាលាវហៅថា แมงอี ភាសាថៃហៅថា จักจั่น មានន័យថាសត្វរើយ ស្មើនឹង ឬ ស្មើ เท่ากับ នំ ស្មើនឹងขนม ជាន់ថ្នាក់កម្រិត ស្មើនឹងชั้น ជាន់ជើង เหยียบเท้า ជាន់ជើង เหยียบเท้า សត្វ ស្មើនឹងសត្វ សត្វល្អិត ស្មើនឹងแมลง แมง แมลงមានប្រាំមួយជើង แมลงมีหกขา មែងមានប្រាំបីជើង แมงมีแปดขา ធ្វើសំឡេងយំ ស្មើនឹងทำเสียงร้อง វាយស្គរ ស្មើនឹងตีกลอง จักจั่นเป็นแมลงชนิดหนึ่ง រើយ ឬ សត្វរើយ គឺជាសត្វល្អិតមួយប្រភេទ ប្រភេទ បកប្រែថា ชนิด หรือประเภท របៀបធ្វើនំចក្ចាន របៀប เท่ากับวิธี របៀបធ្វើនំចក្ចាន วิธีทำขนมจักจั่น จักจั่น ภาษาไทยว่าเรไรหรือจักจั่น ភាសាថៃ រេរ៉ៃ ឬ จักจั่น ฝ่ามือบาทใด หลังมือខ្នងដៃ จักจั่น จักจั่น សំឡេងសត្វរើយ เสียงจักจั่น សត្វរើយយំតាមណា จักจั่นร้องตามไหน យំតាមដប់តាមព្រៃ តាមដើមឈើ ร้องตามป่าตามดงตามต้นไม้ ធីមបា ធីមបា คือที่ทำเสียงจักจั่นนะครับ เป็นจักจั่นตัว